สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง FATLIPZ ในคลิปนี้ผมจะมาวาดตัวละครจากเกมที่ผมรักที่สุดในชีวิตนี้เลยนั่นก็คือ TEKKEN นั่นเอง คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากเกี่ยวกับเกมนี้ เพราะถ้าพูดถึงเกม Fighting TEKKEN จะเป็นเกมแรก ๆ ที่เราคิดถึงเสมอ นี่คือเกมต่อสู้ในตำนานที่ไม่มีเกมเมอร์คนไหนไม่รู้จัก ซึ่งในตอนนี้เกมได้ดำเนินมาถึงภาคที่ 8 แล้ว ใครที่เล่นกันแล้วนะ คงจะรู้สึกเลยว่านี่คือ TEKKEN ภาคที่สนุกที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย โดยตัวเกมเนี่ยเปิดให้เล่นกันแล้วนะครับ ทั้งระบบ PC และคอนโซล ภาคนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นการกลับมาครั้งยิ่งใหญ่ของ TEKKEN เลย เพราะในภาคนี้ตัวเกมได้ปรับระบบให้เล่นง่ายขึ้นมากกว่าภาคไหนๆ เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่อย่างแน่นอน โอเค เดี๋ยวจะกลายเป็นช่องรีวิวเกมไปซะก่อน กลับมาที่รูปที่จะวาดในคลิปนี้กันดีกว่า ตัวละครที่จะวาดในคลิปนี้ก็คือ Reina ตัวละครใหม่ล่าสุดที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน TEKKEN 8 เล่นเอาคนใจแตกกันทั้งหน้า Facebook ผมเลย ความรู้สึกมันเหมือนกับการได้พบกับอาซึกะคาซามะครั้งแรกใน TEKKEN 5 เลย ด้วย character design ที่สุดจะเท่ แถมท่วงท่าการต่อสู้ก็เป็นสไตล์ของมิชิมะ เอาง่ายๆว่านี่คือ character highlight ของ TEKKEN 8 เลย ต้องขอชมเลยว่าทาง TEKKEN ออกแบบตัวละครตัวนี้มาได้ดีมากๆ คือเห็นครั้งเดียวก็สามารถจำได้เลยว่าตัวละครตัวนี้มีลักษณะเด่นเป็นยังไง นักวาดอย่างเราๆเนี่ยสามารถวาด fan art ตัวละครตัวนี้ได้อย่างง่ายดายมากๆ ผมเองก็นึกขึ้นได้ว่า เอ้ย ผมเป็นแฟนเดนตายของเกมนี้นี่ ทำไมผมไม่เคยวาด fan art ของเกมนี้เลย ซึ่งก็ไม่แปลกใจครับ เพราะว่า TEKKEN เนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้ผลงานของผมแทบทุกชิ้นเลย เวลาที่ผมออกแบบ original character ของตัวเอง ผมจะคิดเสมอว่าถ้าตัวละครตัวนี้ไปอยู่ในเกม TEKKEN มันจะมีหน้าตาออกมาเป็นยังไง เพราะฉะนั้นในคลิปนี้คือการวาด fan art TEKKEN ครั้งแรกอย่างเป็นทางการของผมเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียกสิ่งนี้ว่า fan art ได้หรือเปล่า เพราะงานนี้ผมได้รับเกียรติอันยิ่งใหญ่จาก Bandai Namco ให้สร้างสรรค์ผลงาน TEKKEN 8 X FATLIPZ เพื่อนำไปใช้เป็นของรางวัลสุด rare ที่จะมีแจกแค่ในงานเปิดตัว TEKKEN 8 ในโซน Southeast Asia เท่านั้น เอาล่ะครับ เกริ่นมากันนานขนาดนี้ เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ผมไม่คิดเลยว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้นจริง ๆ ในชีวิตผม ในวินาทีแรกที่ได้รู้ว่าตัวเองได้collab กับ TEKKEN ผมถึงกับต้องตบหน้าตัวเองทุกชั่วโมง เพื่อไม่ให้สิ่งนี้เป็นเพียงแค่ความฝัน เพราะว่าผมนั้นรอวันนี้มาทั้งชีวิต วันที่ผมจะได้ร่วมงานกับ TEKKEN ในฐานะของศิลปิน งานนี้ TEKKEN ไม่ได้กำหนดโจทย์อะไรมาอย่างชัดเจน พูดง่ายๆก็ปล่อยให้ศิลปินทำงานอย่างอิสระ ใครที่ทำงานวาดรูปหรือทำงานออกแบบ จะรู้ได้ทันทีว่านี่คือโจทย์ที่น่ากลัวที่สุดเลย มันเปรียบเสมือนกับการที่เราได้ทำข้อสอบอัตนัยที่ไม่มีคำถามใดๆมาให้ตอบ โดยในตอนแรกเนี่ยผมมีความคิดว่าผมจะวาด main หลักของผมเลยก็คือไบรอันฟิวรี่แต่ประเมินจากลายเส้นตัวเองแล้วเนี่ยคิดว่าไม่น่าเหมาะอย่างแน่นอน เพราะถ้าให้เราคิดโจทย์เองเนี่ยมันต้องเป็นตัวละครที่สื่อถึงภาค 8 ได้อย่างชัดเจน ซึ่งนั่นก็เป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Reina นี่คือตัวละครที่เหมาะกับลายเส้นของ Fatlipz และนำเสนอความเป็น TEKKEN 8 ได้อย่างชัดเจนที่สุด เพราะนี่คือตัวละครที่เล่นเอาวุ่นวายกันทั้งหน้า feed ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงาม ท่วงท่าที่เป็นแบบมิชิมะ ไม่ว่าเราจะเป็นแฟน TEKKEN มาอย่างยาวนานสักแค่ไหน แต่ในภาค 8 นี้ขอเป็นแฟน Reina ก็พอ แต่การนอกใจก็ไม่เคยส่งผลดีให้กับใคร อาสึกะคงไม่พอใจ canvas ถูกตัดไปตอนไหน ไม่รู้ตัว สิ่งนี้สร้างความชิบหายแก่การวาดรูปเป็นอย่างมาก ก็ต้องก๊อปปี้มาวาดใน canvas ใหม่ แม้จะปวดใจแต่ก็ไปต่อได้ คือโชคดีมากที่มันยังเป็นแค่ส่วนหัว ถ้าวาดไปแล้วทั้งตัวเนี่ยซวยเป็น combo แน่นอน ใครที่วาดรูปใน iPad ก็ระมัดระวังนะครับ มันเช็คอยู่เสมอว่าเฟรมมันยังเต็มอยู่หรือเปล่า เพราะถ้ามันไปขาดถึงจุดที่ undo ไม่ได้เนี่ย ชิบหายแน่นอน ในตอนนี้ก็สเก็ตไม่ได้ครึ่งตัวแล้ว แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่ามาถึงครึ่งทาง ในตอนนี้มันเปรียบเสมือนการเลี้ยวรถออกจากซอยบ้านเพียงเท่านั้น มันกำลังถึงในส่วนที่ผมไม่ชอบวาดเป็นที่สุดนั่นก็คือเสื้อผ้า ไม่ได้หมายความว่าผมชอบวาดตัวละครแก้ผ้านะ แต่ว่าเสื้อผ้ามันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับผมจริงๆ ต่อให้ผมจะศึกษามันมาอย่างนานแค่ไหน ผมก็ไม่เคยเข้าใจมันเลย ทุกวันนี้ผมต้องเอาทิชชู่มาห่อนิ้ว แล้วก็ดูเป็นแบบตอนวาด และความซวยคือวันนั้นมีแต่ทิชชู่เปียก มันจึงไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ เพราะมันมองเห็นรอยยับไม่ค่อยชัด แต่ก็ไม่เป็นไรก็พอไปต่อได้ ตอนนี้มาในถึงส่วนของรองเท้า รองเท้าของ Reina นี่ถือว่าเป็นรองเท้าที่วาดง่ายนะ ไม่ยากมาก เพราะเป็นรองเท้าแบบดีไซน์มาตรฐาน ก็เป็น combat ทั่วๆไป แต่พอมา match กับชุดของ Reina แล้วเนี่ยมันดูเข้ากันอย่างบอกไม่ถูกเลย การแต่งตัวของ Reina เนี่ยจะเป็นลักษณะของตัว Y ก็คือด้านบนจะใหญ่และด้านล่างจะเข้ารูป ซึ่งมันเป็นหลักการแต่งตัวที่ทุกคนควรรู้ไว้นะครับสำหรับการแต่งตัวแบบ YIA ลองไป search ดูอันนี้ดีมากๆ มันจะช่วยทำให้เราออกแบบตัวละครได้ง่ายขึ้นเยอะเลย รวมถึงชุดที่เราจะใส่ออกไปข้างนอกด้วย จากที่เห็นในภาพตอนนี้ก็ใกล้ความจริงเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ช่วงเสื้อผ้าเนี่ยเป็นช่วงที่กินเวลาการวาดของผมเป็นอย่างมากเลย แต่ก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ เพราะมันคือส่วนสำคัญส่วนหนึ่งของ character เดี๋ยวจบงานนี้ต้องไปหาคอร์สโรงเรียนเกี่ยวกับการวาดเสื้อผ้าแล้ว เพราะมันคือจุดอ่อนจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมผ่านมันไปได้ยากมากๆ แต่ที่ยากกว่านี้ก็ผ่านมาแล้ว ตอนนี้ก็เลยปล่อยให้ sense ของการวาดรูปทำงานไป เห็นภาพรวมก็รู้สึกว่าต้องเก็บบางส่วนเล็กๆ น้อยๆ เมื่อเช็คแล้วโอเค ก็นำมาสู่ขั้นตอนที่ผมชอบที่สุดก็คือการตัดเส้นนั่นเอง แม้ว่านักวาดหลายคนจะไม่ชอบการตัดเส้นเลย แต่เชื่อเถอะถ้าคุณรู้หลักแล้ว การตัดเส้นเป็นเรื่องที่สนุกสุดๆ ไปเลย เพื่อนๆสามารถเรียนรู้วิธีการตัดเส้นได้ง่ายๆ เพียงแค่ search ใน YouTube ว่า How to better line art คราวนี้เราก็จะได้วิธีตัดเส้นเจ๋งๆ มาประยุกต์ใช้กับลายเส้นของตัวเองแล้ว แต่หลังจากตัดเส้นไปแป๊บหนึ่งก็นึกขึ้นได้ว่า เฮ้ย ยังวาดชุดของ Reina ไม่เสร็จนี่หว่า ก็เลยต้องกลับมาวาดเพิ่มจะได้ตัดเส้นสบายๆ ผมเปิด reference ของ Reina ดูไม่รู้กี่รอบ ดู gameplay ใน YouTube ดู screenshot ต่างๆ ในเกม TEKKEN8 เพราะว่าตอนนั้นเป็นช่วงปีใหม่ช่วงที่เกมยังไม่ออกเลย ถ้าเป็นตอนนี้ก็เปิดโหมดแต่งตัวดูได้เลย เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ใช้เวลาเล่นอยู่นานมากๆ โดยบางครั้งเนี่ยก็ได้ไอเดียออกแบบ character ของตัวเองจากไอโหมดนี้นี่แหละ หลังจากที่วาดชุดเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนของการตัดเส้นจริง ๆ สักที วิธีตัดเส้นที่ผมใช้นะ ก็จะ ทำให้เส้นเก่าเนี่ยมันมี opacity ที่น้อยลง แล้วก็ตัดเส้นเหมือนเป็นการตีกรอบ object ต่างๆ เพื่อให้มันดูเข้าใจง่ายขึ้นว่าตรงไหนเป็นชุด เป็นผม เป็นตา เป็นมือ อะไรประมาณนี้ ซึ่งวิธีของผมเนี่ยจะไม่ลบเส้นร่างออกเลย แต่จะเหลือไว้แบบจางๆแทน แต่เส้นร่างเนี่ยก็ต้องไม่สกปรกจนเกินไปนะครับ ไม่ใช่ปาดจนเละแล้วก็ยังให้มันเหลืออยู่เนี่ย อันนี้ไม่ผิดแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำ เพราะการวาดรูปมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แต่ละคนก็จะมีวิธีการวาดที่ไม่เหมือนกัน เพราะทุกอย่างมันวัดกันตอนที่งานเสร็จแล้ว การที่เราฝึกวาดหลาย ๆ วิธีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเจอวิธีที่ใช่ก็ได้นะครับ เหมือนกับการเล่น TEKKEN ที่เราจะต้องหาตัวละครที่เข้ามือเราที่สุด ตัวละครที่เรารู้สึกชอบในท่วงท่าของเขา อย่าไปตัดสินว่าตัวละครไหนมันเก่งหรือไม่เก่ง เพราะสุดท้ายสิ่งสำคัญมันอยู่ที่คนอยู่หลังพวงมาลัยมากกว่า การวาดรูปหรือการสร้างงานศิลปะก็เช่นกัน ไม่ว่าคุณจะถนัดวิธีแบบไหน มันก็วัดกันที่ภาพสุดท้ายที่เราสื่อสารออกไป อ่ะ กลับมาที่รูปวาดตอนนี้อยู่ในส่วนที่เรียกว่า shading เป็นอีกส่วนสำคัญเลยสำหรับการวาดรูป มันสำคัญพอๆกับน้ำร้อนที่เราเทลงในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะถ้าเราไม่ลงเงา มันก็เหมือนกับการกินมาม่าโดยไม่เติมน้ำร้อนนั่นแหละ ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อย แต่ถ้าเติมน้ำร้อนลงไป มันก็สมบูรณ์แบบใช่ไหมล่ะ เช่นเดียวกันกับการลงเงาเนี่ยแหละ มันทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติมากขึ้น ทำให้มีความรู้สึกว่าวัตถุมันมีความตื้นลึกหนาบางอย่างไร เพราะฉะนั้นถ้าคุณรักในการวาดรูป อย่าลืมรักในการ shading ด้วย มันแทบจะเป็นสิ่งแรก ๆ เลยที่เราต้องเรียนในวิชาศิลปะ ผมจำได้เลยว่าตอนที่ shading ครั้งแรกในชีวิตเนี่ย ผมค่อนข้างทำได้ดีในช่วงประถมแล้วก็มัธยมนะ แต่พอช่วงที่ไปติวเข้ามหาลัยเนี่ย ถูกจัดอยู่ในกลุ่มพอใช้เลย มันเป็นศาสตร์พื้นฐานที่สำคัญมากๆ ไม่ว่าคุณจะวาดการ์ตูนหรือทำกราฟิก หรือจะวาดแนวใด ๆ ก็แล้วแต่ การแรเงาที่ดีจะทำให้งานคุณเนี่ยมีมูลค่ามากขึ้นอย่างแน่นอน งานของคุณจะดูมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะความธรรมชาติเนี่ยมันก็คือความสวยงามอย่างหนึ่ง วันหนึ่งคุณจะเข้าใจเอง เมื่อเสร็จขั้นตอน shading การลงสีก็จะง่ายมากๆเลย เพราะว่าถ้าคุณลงเงาไปแล้วเนี่ย การลงสีมันจะง่ายมากๆ เหมือนเทสีลงไปในช่องที่เรากำหนดไว้เลยผมจะไม่แนะนำเลยถ้าจะต้องลงสีแล้วก็ลงเงาเข้าไปในสีด้วยใน layer เดียวกันน่ะ มันมีความเสี่ยงสูงมากที่น้ำหนักของเงาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันทั้งภาพ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ shading ให้เสร็จก่อน มันจะตัดขั้นตอนวุ่นวายเหล่านั้นไปเลย character ของ Reina เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสีม่วง สีดำ สีขาว โดยจะให้น้ำหนักที่สีดำมากที่สุดเพื่อเน้นสีม่วงขึ้นมา และใช้สีขาวเนี่ยเป็นตัวตัดจังหวะในส่วนต่างๆ คือเป็นวิธีการดีไซน์ที่เรียบง่ายมากๆ แต่ใช้ได้ผลสุดๆเลย เราไม่จำเป็นต้องออกแบบตัวละครให้อลังการงานสร้าง แต่ให้เราคิดไว้เสมอว่า เวลาคนที่เห็นตัวละครของเรา เขาสามารถวาดตามได้หรือเปล่า เพราะถ้าเขาเห็นแล้ววาดตามได้เนี่ยแสดงว่าตัวละครของเราเนี่ยมันน่าจดจำแล้วครับ เอาล่ะ ตอนนี้ก็เดินทางกันมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วสำหรับการวาด Reina งานนี้เป็นงานที่สร้างกำลังใจให้กับผมเป็นอย่างมาก เพราะไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมต้องเจอกับปัญหามากมาย โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพ ผมฝึกวาดรูปมากเกินไป จนต้องกายภาพบำบัดเป็นปี และนั่นทำให้ผมรู้สึก burnout รู้สึกว่าสิ่งที่สร้างมาทั้งหมดมันพังทลายลง แต่การพักฟื้นมันก็ทำให้ผมเข้าใจได้เลยว่า การวาดรูปเท่านั้นแหละที่มันทำให้ผมรู้สึกว่าผมเกิดมาเพื่ออะไร ผมกลับมาอัพคลิปอีกครั้งเมื่อปลายปีที่ผ่านมา และจากนั้นไม่นานผมก็ได้ร่วมงานกับ TEKKEN ถึงทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ จงรู้ไว้เลยครับว่าทุกคนเนี่ยเคยพ่ายแพ้ ทุกคนเคยยิงลูกศรพังๆเข้าไปในความมืดโดยไม่เห็นเป้าหมาย ไม่มีคำว่าสายเกินไปเลยครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าเพื่อนๆจะหมดไฟกับอะไรก็แล้วแต่ลองกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งครับ มันจะเหมือนกับการกด New Game Plus อย่างแน่นอน ในตอนนี้ผมก็เสร็จในส่วนของ character Reina แล้วนะครับ เรามาดู Canvas Info กันครับ ภาพนี้ใช้เวลาวาดไปทั้งหมด 10 ชั่วโมง 46 นาที แตะปากกาไป 26,233 ครั้ง ยังไม่รวมไฟล์เก่าที่วาดพังไปตอนแรกนะครับ แต่ผมขี้เกียจรวมแล้ว ตีไปกลมๆเลยก็ 11 ชั่วโมงแหละครับ ภาพนี้เหมือนจะจบแต่มันก็ยังไม่จบนะครับ มันมีในส่วนของตัว artwork อื่นๆ ที่จะทำให้ภาพนี้ใช้งานได้ มากันที่ดีไซน์แรก เพราะว่าภาพนี้จะต้องนำไปทำเป็นลายเสื้อ ส่วนประกอบต่างๆนี้ผมวาดขึ้นจาก rate art ของ Reina ใส่โลโก้ TEKKEN8 เข้าไป แล้วก็สัญลักษณ์ของมิชิมะ ตามด้วยฟอนต์ที่เขียนว่า The King of Iron Fist Tournament 8 ซึ่งหลังจากที่ดูตอนดีไซน์เสร็จเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันสวยแล้วนะ แต่รู้ไหมว่านั่นเป็นเหมือนกับดักชั้นดีเลย งานออกแบบควรมีเวลาให้พักประมาณ 1 วัน เราจะต้องล้างภาพลวงตาก่อน แล้วค่อยกลับมาดูงานจริง ๆ อีกครั้ง โดยดีไซน์นี้ไม่ผ่านนะครับ โดยมีคอมเมนต์สั้นๆว่า ผมทำได้ดีกว่านี้ ในดีไซน์ที่ 2 ผมก็นั่งคิดอย่างปวดหัวเลยว่าผมจะดีไซน์ออกมายังไงดีจนกระทั่งวันหนึ่งผมเอา iPad เนี่ยไปวาดที่ออฟฟิศและไอ้น้องปาร์เกอร์เนี่ยหนึ่งในสมาชิกทีมงานกราฟิกของผม มันก็ได้แกล้งผมด้วยการเอานิ้วจิ้มไปที่ iPad ตอนที่ผมเดินไปเข้าห้องน้ำซึ่งในตอนนั้นมันเป็น brush spray อยู่ เหตุการณ์นี้ทำให้ผมได้ไอเดียที่โคตรเจ๋งสำหรับดีไซน์ที่ 2 ไอ้สีสาดสีแดงเนี่ยมันสื่อถึงลาวาได้ ซึ่งมันทำให้นึกถึงเรื่องราวคลาสสิกของ TEKKEN ที่พ่อลูกชอบโยนกันลงภูเขาไฟ จากนั้นผมก็เปลี่ยนฟอนต์เป็นแนว Black Letter Gothic เพื่อให้งานมันมีความแน่นขึ้น ผมรู้สึกชอบดีไซน์นี้มากกว่าเยอะเลย เพราะฉะนั้นดีไซน์นี้ก็ถูกส่งไปที่Bandai Namco เพื่อรอการอนุมัติ แต่ในระหว่างนั้นผมก็ต้องไปทำหน้าที่สำคัญอีกหน้าที่หนึ่ง นี่คือการออกแบบเวทีของงาน TEKKEN8 Thailand Grand Opening โดยผมจะรับหน้าที่เป็น Art Director ดูแลในส่วนต่างๆที่ต้องใช้งาน Motion Graphic ซึ่งโชคดีมากที่ Beat Active ออกแบบเวทีมาสวยอยู่แล้ว เราแค่ทำภาพไปใส่จอเท่านั้นเอง ตอนมันขึ้นจอครั้งแรกเนี่ย ผมโหตื่นเต้นมากๆเลย มันอลังการมากๆ จากเมื่อก่อนงานเปิดตัวเกม TEKKEN จะเป็นแค่ตู้เกมเล็กๆ แต่ตอนนี้กลายเป็นเวทีอีเวนต์สุดยิ่งใหญ่ รู้สึกเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้ทำงานส่วนนี้ให้ TEKKEN ด้วย เพราะจริงๆแล้วนี่คืออาชีพหลักของผมเลยครับ เป็น graphic designer ที่วาดรูปได้นิดหน่อย งานเวทีนี้ออกมาได้ประทับใจมากๆ เพราะตอนออกแบบเนี่ยเราไม่เห็นภาพจริงเลย แต่เห็นงานออกมาแบบนี้ก็สบายใจแล้วครับ ในวันที่ 26 มกราคม ปี 2024 ที่ Beat Active by Tech บางนา ซึ่งเป็นวันเดียวกับที่เกม TEKKEN8 เปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการ ในวันนั้นประเทศไทยก็จัดงานเปิดตัว TEKKEN8 อย่างยิ่งใหญ่ขึ้นด้วย เรียกได้ว่าสมศักดิ์ศรีเกม fighting ระดับตำนานเกมนี้เลย โดยในงานเนี่ยมีเกม TEKKEN8 ให้ลองเล่นกันอย่างแน่นอนแหละ ตามมาด้วยกิจกรรมมากมายจาก Beat Active ที่นำเสนอความเป็น TEKKEN8 ได้อย่างลงตัว และอินฟลูเอนเซอร์มากมายที่ให้เกียรติมาร่วมงานนี้ เวทีวันจริงนี่สวยกว่าวันที่ไปเซตอีก เป็นภาพที่เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ ในส่วนของพิธีกรก็คือพี่โปจิ พี่ปอนักพากย์เกม fighting และพี่นัทอดีตโค้ชทีมชาติ TEKKEN โดยมีพี่เบลและเกมเองขอบสนามที่มาเล่น TEKKEN8 เปิดเวทีให้กับงานนี้ นอกจากจะเป็นศิลปินและ art director ให้งานนี้แล้ว ก็ยังลงแข่ง TEKKEN8 ใน KOL Tournament ด้วย โดยเข้าไปรอบ 3 คนสุดท้าย และแพ้ให้กับช่องอูออซัมที่กำลังกด TEKKEN กับพี่ท็อฟฟี่อยู่ และยังได้รับเกียรติจากนายกสมาคม e-sport แห่งประเทศไทยพี่สันติโหลทอง ที่มาแจ้งข่าวเซอร์ไพรส์ให้กับแฟน TEKKEN ด้วย และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ศิลปินไทยที่ได้collab กับ TEKKEN8 อย่าง Fatlipz สภาพคือไม่ได้นอนมาก แล้วก็ไม่ได้นอนจริงๆ ตั้งใจมาเปิดตัวผลงาน แต่โดน Bandai Namco เปิดตัวให้แล้วเมื่อวาน กะเซอร์ไพรส์หน่อยอดเลย ตอนขึ้นเวทีคือตื่นเต้นมากๆ คือผมเป็นคนไม่ชอบขึ้นเวทีเลย แต่ก็โชคดีที่พี่โปจิเป็นพิธีกรเลยไม่ค่อยเกรงมากเท่าไหร่ และนี่ก็คือความทรงจำที่ดีมากๆ ครั้งหนึ่งในชีวิตเลย ขอบคุณบริษัทไซคอมและ e x o s e ที่ทำให้งานนี้เกิดขึ้นมาจริงๆ ขอบคุณ Bandai Namco ที่ให้โอกาสอันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ ได้ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ได้เล่น TEKKEN กับบุ๊ก และที่สำคัญที่สุดคือได้ร่วมงานกับ TEKKEN สุดท้ายนี้อยากจะขอฝากเกม TEKKEN8 ไว้ในใจเพื่อนๆทุกคนด้วย เพราะนี่คือเกม fighting ในตำนานที่ทุกคนไม่ควรพลาด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ